นั้นไปดูโอกาสของ Academy ฟุตบอลที่จะได้กลับมาเปิดหรือไม่ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งทาง Academy ฟุตบอลไทยค่ะ ก็ยืนยันว่า Academy ฟุตบอลนั้นมีความแตกต่างจากฟุตบอลของผู้ใหญ่ สามารถเล่นในสนามกลางแจ้ง แล้วก็แยกซ้อมได้รวมถึงไม่มีการปะทะด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากเรื่องนี้เนี่ยทางสบคทราบข้อเท็จจริง Academy ฟุตบอลก็น่าจะได้รับการผ่อนปลนแล้วก็กลับมาเปิดให้บริการได้ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ค่ะ นายสมบัติ ลีกำเนิดไทยอดีต นักฟุตบอลทีมชาติไทยในฐานะประธานกลุ่มผู้ประสานงาน Academy ประเทศไทย 2020 ให้สัมภาษณ์กับ T Sport Channel กรณีที่กลุ่ม Academy Thailand ได้เข้ายื่นหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อให้เป็นสื่อกลางนำแนวทางและข้อหารือส่งถึงศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือสบค เพื่อให้ช่วยเหลือผู้ประกอบการ Academy ฟุตบอลกว่า 1,000 แห่งและบุคลากรกว่า 50,000 คนที่กำลังเดือดร้อนด้วยการผ่อนปลนให้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งค่ะ ประธานกลุ่มผู้ประสานงาน Academy ประเทศไทยยังยืนยันว่า Academy ฟุตบอลเนี่ยมีความแตกต่างจากฟุตบอลของผู้ใหญ่ เนื่องจากสามารถแยกซ้อมได้เป็นการออกกำลังกายกลางแจ้ง ไม่มีการแข่งขันและไม่มีการปะทะ นอกจากนี้กลุ่ม Academy ประเทศไทยยังได้เสนอมาตรการในการป้องกันไวรัสโควิด -19 จำนวน 10 ข้อเพื่อให้สบคนำไปประกอบการพิจารณาอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดทราบว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลได้นำเรื่องดังกล่าวเสนอสบคได้รับทราบแล้ว แล้วก็ต้องลุ้นกันว่าจะได้รับการผ่อนปลนในเฟสที่ 2 นี้หรือไม่ค่ะ
อะคาเดมี่ทั่วประเทศก็ให้ความร่วมมือหมดทั้งหมดเลยครับทั่วประเทศเลยมีกว่าพันแห่งนะ
อืม อืม
แล้วก็แต่ละแห่งก็จะมีโค้ชมีเจ้าหน้าที่ประมาณ 3-4 คนทั่วประเทศเนี่ยที่เดือดร้อนเกี่ยวกับอะคาเดมี่ปิดไปเนี่ยประมาณ 4,000-5,000 คน
อืม
ถ้ารวมกับครอบครัวของเจ้าหน้าที่โค้ชผู้ฝึกสอนด้วยเป็นหมื่นคนนะครับที่เดือดร้อน
อืม
เพราะว่าเขาไม่มีรายได้เลยรายได้เป็นศูนย์เลยถึงเกือบ2 เดือนนะฮะ
ครับ
และ 80% ของโค้ชหรือสตาฟอะไรก็มีอาชีพเดียว
อือฮึ
ไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้ทำอาชีพอื่นเขาทำอาชีพเดียว
คือเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลอาชีพอะครับ
เขาก็เดือดร้อนเพราะว่ารายได้ก็หยุดไปเลย
อืม
ทางสมาคมฟุตบอลรับเรื่องเราไปแล้วก็ท่านก็ไปตรวจไปอ่านดูว่า มันเข้าข่ายไหม ที่จะเข้าข่ายในสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งไหม ทั้งคุณหมอไพศาลก็มาดูว่า คลิปที่ผมทำเสนอไปเนี่ยมันปลอดภัย
ครับ
ได้มาตรฐานตามสาธารณสุขไหมท่านก็ตรวจดูแล้วก็ท่านก็นัดพวกเราเข้าไปคุยเข้าไปพบ แล้วก็ให้เราแก้เพิ่มแก้ไขนิดบางส่วนว่าเพิ่มอันนี้เข้าไปเพิ่มตรงนี้เข้าไปเพื่อให้มันปลอดภัยกับเด็กแล้วก็ได้ตามมาตรการของด้านสาธารณสุขเพิ่มมากขึ้น
อื
และทางสมาคมก็บอกว่าทางคุณหมอก็บอกว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเปิดได้เพราะว่า ถ้าดูจากคลิปการสอนแล้วเนี่ยมันปลอดภัยทุกขั้นตอน และทางสมาคมก็ นำเรื่องของเราไปเสนอทางสบคในช่วงที่สบคเปิดรับฟังผู้ประกอบการนั่นแหละครับ8 ถึง 12 พฤษภาที่ผ่านมานี่แหละ
อ่านะ
คือถ้าเป็นตอน เฟส 2ออกมาแล้วเป็นสนามฟุตบอลเล่นเป็นทีมโดยที่ไม่มีคนดูเนี่ยของเราผ่านสบายเลยครับ
อืม
เพราะอะคาเดมี่ฟุตบอลมันไม่มีคนดูอยู่แล้ว แล้วเราก็ยังไม่เน้นแข่งขันนะครับเพราะว่าถ้าแข่งขันมันก็จะมีคนดู
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทางภาครัฐบอกว่าสนาม ฟุตบอลเปิดได้แต่ไม่ต้องมีคนดูอย่างเงี้ยทางอะคาเดมี่ฟุตบอลเนี่ยเราผ่านตั้งแต่โซนสีขาวแล้วครับ ถ้าโซนสีเขียวเปิดมาเฟส 2เนี่ย ข้อที่สนามฟุตบอล ที่ไม่มีคนดูเนี่ยเรายิ่งผ่านมากมากเลย
อืม
เพราะว่าเรามาตรการของเรามี10ข้อนะครับที่ จะป้องกันไม่ให้การแพร่เชื้อโรคนำเสนอสบค10ข้อเลยนะมาตรการที่เรา
ครับ
สำหรับศบคเตรียมออกมาตรการผ่อนปลนกิจการและกิจกรรมในระยะที่ 2 โดยเบื้องต้นในกลุ่มกิจกรรมด้านการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพและอนุญาตให้เปิดเพิ่มสนามกีฬาเฉพาะประเภทกลางแจ้งตามกติกาสากลเล่นเป็นทีมและไม่มีผู้ชม ส่วนกีฬาประเภททีมที่มีการปะทะเช่นฟุตบอลมวยสากลยังไม่ได้รับการผ่อนปลนในระยะนี้ค่ะโดยศบคจะมีการประชุมใหญ่ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ก่อนจะมีการผ่อนปลนในวันที่ 17 พฤษภาคมต่อไปซึ่งเป็นระยะที่ 2 หรือว่าเฟสที่ 2 ค่ะ ก็ต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะว่าโอกาสเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนสำหรับอะคาเดมี่ฟุตบอลค่ะ
ครับ นะครับติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ